ไปแต่งหน้ามา
สวัสดีครับ
กินข้าวนำกัน
Fc ส่งของมาให้ครับ Fc ส่งของมาให้จากชุมพร มาเบิ่งกันเด้อครับ เป็นหยังครับ Fc ชุมพร เสี่ยอาทิตย์ครับ <laughs> เสี่ยอาทิตย์ครับ ขอบคุณมากเลย เป็นอะไรเนี่ย
แค่กินก็ฮู้แล้ว
แค่กินก็รู้แล้ว โอ้โห
ทุเรียน
โอ้ย ถืกใจแม่บ้านละบาดนี่ครับ เอ้ย ถืกใจบางครั้งเนาะ ปอกเอาเองเด้อ
โอ้ย
โอ้ ลูกใหญ่ครับ
ทุเรียน ทุเรียน
ขอบคุณเสี่ยอาทิตย์ชุมพรเด้อ
เดี๋ยวละ
ส่งตรงจากชุมพร เจ้าของสวนทุเรียน โอ้ หน่วยใหญ่คักครับ พี่น้อง โอ้ ขอบคุณหลายๆ เสี่ยอาทิตย์นี่เด้อครับเด้อ เบอร์โทร ผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจนี่นะครับ โทรไปสั่งได้ครับ น่าจะส่งอยู่เพราะน้องเขามีสวนเป็นของตัวเองนะครับ ทุเรียนจากสวน โอ้ หอมครับ กิน สิเมาแล้ว <laughs> กินทุเรียน โอ้ ขอบคุณน้องรัก ได้รับของแล้ว ได้รับของแล้ว ขอบคุณมากครับ
อยู่ใจเมื่อหนา